ถ้าคุณเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องแก้มเรื่องเหนียงนะคะแล้วรู้สึกว่าหาทางออกไม่ได้ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีมาที่นี่เลยค่ะกับ Doctor Garn Clinic ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับพี่โมนะคะวันนี้อยู่ที่ Doctor Garn Clinic นะคะซึ่งบอกเลยว่าวันนี้นะคะที่มาหา Doctor Garn นะคะมาปรึกษาคุณหมอคือมีปัญหาเรื่องแก้มค่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้แก้มของเราแบบดูแบบหน้าเรียวๆได้ไหมดูแบบ V shape ได้ไหมเพราะถ้าแก้มเราตอบลงแก้มเราเล็กลงความอ้วนมันก็จะดูเราผอมลงทันทีนะคะวันนี้ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าคุณหมอจะมีคำแนะนำอะไรให้บ้างแล้วจะเริ่มต้นวิธีการดูแลผิวหน้าหรือวิธีการฉีดหรือดูแลหรือบำรุงหรืออะไรยังไงเดี๋ยวมารอดูค่ะ
ปกติเวลาฉีดไขมันนะคะมันจะเริ่มเห็นผลประมาณ 3-5 วันหลังฉีด 1วันแรกที่ฉีดไปถามว่าบวมไหมไม่บวมไม่แสบไม่บวมแต่ว่าจะเริ่มเห็นว่าเริ่มรู้สึกว่าแก้มเล็กลงเนี่ยประมาณ 3-5 วันเป็นต้นไปแล้วก็เห็นผลเต็มที่ประมาณ 1-2 สัปดาห์แล้วก็ถ้าเกิดอยากฉีดให้มันเล็กลงอีกก็สามารถฉีดเพิ่มได้
อ๋อซ้ำได้อีกด้วย
ฉีดซ้ำได้
ทุกคนค่ะตอนนี้กำลังรอคุณหมอมาคลีนหน้านะคะเพราะว่าก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเริ่มต้นการฉีดหรือการแก้ปัญหาผิวต่างๆนะคะต้องให้คุณหมอคลีนหน้าก่อนค่ะคุณหมอจะได้เห็นนะคะเรื่องของริ้วรอยหรือปัญหาที่เรามีแบบชัดเจนมากขึ้นค่ะไปคลีนหน้ากันค่ะ ทุกคนค่ะแล้วตอนนี้ก็คลีนหน้าเสร็จแล้วนะคะเราต้องคลีนเครื่องสำอางให้เรียบร้อยก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวมารอดูกันค่ะว่าคุณหมอจะทำอะไรกันบ้างนะคะวันนี้ความสวยเป็นสิ่งที่หยุดไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วสวยอยู่แล้วต้องสวยขึ้นอีกค่ะ แบบเรามีทั้งยาชาทั้งน้ำแข็งอะแต่คือคุณหมอมือเบามาก ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะทุกคนนะคะแต่ที่สำคัญคุณหมอไม่เจ็บเท่าไหร่เลยอะตอนแรกแบบกลัวมากว่าเวลาฉีดปุ๊บมันจะเจ็บมากคุณหมอแต่ว่าที่นี่ดีอย่างหนึ่งเขามียาชาให้ด้วยทุกคนแล้วถ้าสมมติว่าใส่ยาชาเสร็จปุ๊บยังกลัวเจ็บอยู่มีประคบน้ำแข็งอีก
ค่ะ ประคบน้ำแข็งใช่ค่ะ
หลักๆเลยทั้งหมดทั้งมวลคือคุณหมอมือเบามากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> แล้วตอนนี้ฉีดไปเสร็จต้องทำยังไงบ้างคะคุณหมอ
ก็จริงๆแล้วอะค่ะสำหรับการฉีดสลายไขมันเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติทาครีมแต่งหน้าได้ตามปกติเลยเพราะว่าเข็มที่เราใช้ฉีดเนี่ยมันเล็กมากค่ะวันนี้กลับไปล้างหน้าทาครีมได้ตามปกติเลยพรุ่งนี้แต่งหน้าได้ตามปกติเลย
นั้นเดี๋ยวรอดูรีวิวเลยค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวโมจะถ่ายให้ทุกวันเลยค่ะวันที่1วันที่2วันที่3วันที่4เป็นยังไงมารอดูกันเลยค่ะและนี่คือผลงานจาก Doctor Garn Clinic ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวครบ7วันนะคะสำหรับการฉีดสลายไขมันค่ะให้ดูก่อนนะคะแก้มนะคะแล้วก็ เหนียง ดูดีมากๆเลยถ้าเห็นรูปก่อนการฉีดนะคะจะรู้ว่าเหนียงเยอะมากเลยตอนนี้เหลือน้อยมากเหลือนิดเดียวซึ่งยื่นคางออกมาไม่เห็นเหนียงเลยค่ะเลิศมากๆเพราะฉะนั้นแล้วแนะนำเลยสำหรับใครที่กำลังจะตัดสินใจนะคะ Doctor Garn Clinic ค่ะ